ก็วันนี้ก็ได้มารวมตัวกันในกลุ่มของผู้นำ ตลอดถึงทางเจ้าที่ ตำรวจนะครับโดยจากการนำของท่านพันตำรวจเอก บัญชาหินผา ผู้กำกับสภ.สารภีนะครับแล้วก็ ร่วมกับสารวัตรจราจรแล้วก็มีหน่วยงานฝ่ายปกครองฝ่ายท้องถิ่น นะครับได้มา แก้ปัญหาการ ใช้เส้นทางสัญจร ในท้องถิ่นนะครับซึ่ง ถึงวันนี้มันจะมีการเปิดบ่อดิน ฝั่งอำเภอสันกำแพงแต่ว่า ในการขนย้ายนั้นนะมีรถบรรทุกดินได้มีการขนผ่านมายังพื้นที่ ของเขตตำบลชมพูเทศบาลตำบลชมพูนะครับซึ่งทำให้ ถนน สัญจรเนี่ยเกิดความเสียหาย เนื่องจากว่ามีการบรรทุกเกินแล้วก็มีการวิ่งเร็วนะครับปฏิบัติตามกฎจราจรต่างๆซึ่งตอนนี้ก็จะได้มีการหารือแนวทางร่วมกันกับฝ่าย ทั้งฝ่ายจราจรฝ่ายขนส่งนะครับแล้วก็ท้องถิ่นท้องที่ร่วมกันเพื่อจะหาแนวทาง บูรณาการเรื่องการดูแลถนนเพื่อใช้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมต่อไปครับ ขึ้นป้ายเป็นถนนสายปลอดภัยหรอก
เออ
นี่อบจส่งประกวดเลยนะครับ
ครับ
ปลูกต้นไม้สองข้างทางก็นะ
เจ็ดเจ็ดแผนเสด็จเนาะ
ครับผม
เสด็จ ทีนี้ที่มันไปเขียนเป็นแผนเสด็จนะแต่ว่าอันตั้งหมดแล้วเนาะ
ครับ
ว่าไหนผมไปชมนะผมบอกว่า
เดี๋ยวผมจะปลูกปลูกต้นไม้สองข้างทางเต็มหมดแล้วเตรียมงบไว้ละเนอร์เซอรี่ไว้หมดละ
ปอเทือนโปได้ก่อเหลือง
แปดเก้า ก็งานน่ะ ที่เหลียว
เนี่ยเนาะ
เนี่ย
เรียบร้อยเลย
แต่ว่าตอนบ่ายมันสิบปลายกัน
ไปละ ตายไปละ
ยังวันที่สิบยังขอบคุณคุณหมออยู่คุณหมอ อะไรอย่างคุณหมอเทศ เทศไอ ลงเทศของ แค่ตัว อันนั้นนี่ อ๋อต้อง